สวัสดีครับคุณธรรมครับ อ่านี่ผมก็จะ อ่าพามาดูนี่ครับสวนโกโก้ที่ปลูกไว้ประมาณ อ่าเกือบสองเดือนนะครับ สวนนี้ก็จะมีประมาณอ่า สองร้อยหกสิบกว่าต้นครับ อันนี้ผมใช้ อ่าสแลนบังไว้ด้านเดียวผมมีสแลนน้อยเป็นสแลนเก่า ผมก็ใช้แค่บังบังทิศทางลมไว้ครับ ตอน ที่มัน ต้นเล็กๆครับ ลมมันพัดยอดมันก็เลยเอาบังไว้ ก็ดูสภาพต้นมันก็ แทงยอดมานิดนึงครับ บางต้น ก็รกนิดหน่อยครับ มัน สวนยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย ก็ใช้สแลนบังแค่ลมครับก็กลัวว่าลมมันพัด ไอ้ยอด ยอดอ่อนมันจะหักอะครับ นี่ก็ต้นนี้ก็แทงยอดมาละ แต่ต้นนี้เมื่อก่อนนี่ติดเหลืองนะครับ ติดเหลืองมากเลยใบสีเหลือง แต่ตอนนี้มันก็เริ่มเขียวละ เมื่อก่อนนี่สวนนี้ผมปลูกตอนแรกๆนี่ ใบมันจะ จะหยักๆคล้ายๆเหมือนกับว่าจะโดนโดนเชื้อราเล่นงานครับ ผมก็พ่นไตรโคเดอร์มาไป อ่า สี่วันครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ แทงยอดแล้วครับเนี่ย อันนี้แตกกิ่งเลยนะครับ กิ่งกิ่งคาคกใช่ไหมครับเนี่ย ต้นนี้สวยนะครับต้นนี้ พอใช้ได้ไหมครับเนี่ย อายุประมาณสองเดือน ยอดมันก็ขึ้นประมาณเกือบเกือบคืบครับ ไม่ถึงคืบประมาณแค่หนึ่งนิ้วเนาะ ที่เจอ ปัญหาที่ ยุ่งๆหน่อยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นต้นนี้ครับ น่าจะโดนอะไรครับ เชื้อราไหมครับเนี่ย ผม ทั้งพ่นทั้งรดไตรโคโดมาไปแล้ว แต่ก็ยัง ได้แค่นี้ครับ ยอดไม่ค่อยยอดไม่ออกเลย ยอดไม่พุ่งเลยครับตัวนี้ เอาไตรโคโดมาลดลดลงดินด้วย พ่นด้วย ครับ ช่วงก่อนก็สี่วันครั้งที่พ่น แต่ตอนนี้ก็สภาพใบมันเริ่มดีขึ้นมาแล้ว ผมก็ เปลี่ยนเป็นอาทิตย์ละครั้งครับ ตอนนี้ ก็จะมี พ่นยาฆ่าแมลงด้วย ทางใช้ทั้งน้ำส้มผลไม้แล้วก็ ไอเซฟวินแปดห้า เซฟวินนี่ก็จะผมก็พ่นประมาณอาทิตย์ละครั้งครับ เนี่ยสภาพอากาศก็พอได้นะครับเนาะ ต้นยางนี่ผมก็ตัดกิ่งลงบ้างแล้ว <laughs> ทำให้มาข้างบนก็โล่งๆนิดนึง แต่ส่วนด้านในที่มืดๆเนี่ยผมไม่ได้ปลูกนะครับ ผมปลูกไปนิดเดียวไม่กี่ไม่กี่แถว ซีกนี้ผมใช้สแลนบางบางที่บังลม แต่ด้านนู้นนี่ผมใช้อ่า อะไรนะไอ้พลาสติกใสครับ มันเป็นพลาสติกใสที่เหลืออยู่ผมก็เลยเอามาใช้ คงไม่ได้บังแสงนะครับตัวนี้พอจะใส่ได้เนาะ ผมก็จะอ่าทำตีนมันลอยไว้อยู่ อ่าตีนให้ห่างจากดินประมาณสักอ่า สิบเซน พวกที่ใช้พลาสติกนี่คลุมนี่ผมว่า ใบมันอ่าใบมันใหญ่ดีนะครับแทงยอดดี เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ด้านในนั่นสวนทึบๆนั่นผมไม่ได้ปลูกไว้นะครับ ฝั่งนี้จะใช้ พลาสติกใสคลุมหมดเลยตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งรู้สึกว่าจะ ติดปัญหาน่าจะโดนอะไรครับโดนเชื้อราหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันมีอาการต้นเหลืองแล้วก็ใบหล่นนะครับ เดี๋ยวนะ พลาสติกใสคลุมหมดเลยต้นนี้ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งรู้สึกว่าจะ ติดปัญหาน่าจะโดนอะไรครับโดนเชื้อราหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันมีอาการต้นเหลืองแล้วก็ใบหล่นนะครับ เดี๋ยวนะ ครับ ต้นนี้ใบหล่นหมดเลยแต่ก็ อ่าแตกยอดมาใหม่ละ เริ่มแตกยอดมาแล้วแต่ใบเหลือแค่นี้ครับ นี่จะมีอ่ายอดแทงออกมาใหม่ละ แต่ก็จะติดอ่า อาการใบไหม้นิดหน่อย อ่าช่วงตั้งแต่ปลูกมาผมก็เพิ่งจะ ให้ปุ๋ยไปหนึ่งครั้งเองครับ ปุ๋ยที่ใช้ผมก็ใช้อ่า ปุ๋ยอ่าโซเล่ แล้วก็ผสมกับ สิบห้า สิบห้า แล้วก็ยูเรียอีกนิดนึง ตัวนี้ก็เมื่อก่อนก็ติดเหลืองแต่แต่ตอนนี้ก็เริ่มเขียวออกมาแล้วครับ ก็จะมีช่วงอ่าช่วงนี้ก็จะใช้อะไรนะ ไตโคซานพ่นผสมเข้าไปด้วยครับ นี่ก็ยังมีอ่า ใบ ใบหยักนิดหน่อยตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นใบเก่าของมัน ใบด้านล่างก็จะโดนแมลง แมลงกัด สภาพสวนก็รก สองเดือนแล้วครับที่ไม่ได้ตัดหญ้า ถ้าถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างไอ้ที่ใช้สแลนบางด้านเดียว กับใช้พลาสติกรู้สึกว่าใช้พลาสติกนี่จะ อ่าใบมันจะใหญ่แล้วก็ต้นจะโต ดีกว่านะผมว่านะ แล้วก็แมลงรบกวนก็มีน้อยครับ มีน้อยกว่าที่ อ่าต้นที่ปล่อยไว้เฉยๆไม่มีอะไรหุ้ม ไอ้ทั้งสแลนทั้งพลาสติกนี่ผมใช้ของเก่าหมดเลยผมไม่มี ไอ้ตังไปซื้อของใหม่มา เป็นของเหลือใช้ครับเมื่อก่อนเคยทำไอ้โรงเห็ด แล้วผมก็ใช้ไอ้ตัวที่เหลือนี่แหละมาหุ้มต่อ สภาพสวนก็โปร่งๆใช้ได้นะครับเนาะ ต้นพวกนี้ก็ ใช้สแลนบังลม ตอนนั้นตอนปลูกมันต้นเล็กใบยอดอ่อนครับ นี่ ไอ ซี เอส เก้าห้า นี่ก็ แทงยอดมาแล้วครับ มันจะมีอีกทางด้านโน้นอีกนิดนึงนะครับเพื่อจะปลูกไว้ นี่ก็จะมีสระน้ำอยู่ข้างๆนี่ครับผมคิดว่าเดี๋ยว ถ้า ถ้าหมดฝนก็จะ หาเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งไว้แล้วก็วางระบบน้ำ แต่ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับเนาะผมก็ ขอไปก่อน <laughs> งบน้อยครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูสวนอีกที่หนึ่งครับ นี่ครับสวนนี้ปลูกไว้ประมาณสี่สิบกว่าต้น ยังก็เป็นป่าทึบเหมือนเดิม ยังไม่ได้ตัดหญ้า แต่ต้นก็พอใช้ได้ครับ ต้นก็สวยอยู่ ใส่หลังจากใส่ปุ๋ยไปหนึ่งรอบเมื่อต้นเดือน ต้นเดือนตุลานี่แหละครับ ใส่ปุ๋ยเข้าไปหนึ่งรอบ มันก็แตก อ่า แทงยอดออกมาใหม่หมดเลย สวยดีครับ ช่วงแรกๆปลูกนี่ ต้นหญ้าไม่มีแล้วก็มีแมลงรบกวนเยอะมากเลย ก็ พ่นยาติดติดกันไปก็ เออ แมลงก็น้อยลง ครับ ต้นนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหาด้วยตอนนั้นอ่ะ ใบหล่นหมดเลย ผมก็ ใช้ไตรโคโดมาพ่นทั้งพ่นทั้งรดดิน ตอนนี้ อ่า เริ่มแตกใบใหม่นะครับ แต่ก็ โตช้า โตช้ากว่าเพื่อนนิดนึง ครับ นี่ครับ สภาพสวน สภาพอากาศ ในสวนนี้วัน วันนั้นผมเอาไปวัดลองเอาเครื่องวัดค่า พี เอช มาดูก็ พี เอช อยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดกว่า แล้วก็ อ่า ค่าปุ๋ยก็ประมาณลิตรนะครับ ก็เลยใส่ปุ๋ยไปหนึ่งครั้ง ครับต้นนี้รู้สึกว่าแมลง แมลงกินเยอะเลยครับตอนนั้นอะช่วงปลูกใหม่ๆพอใบออกมาใหม่รู้สึกว่าก็ แมลงจะรบกวนน้อยลงครับ ใบพวกใหม่ๆพวกนี้ ครับสภาพสวนผมก็มีอยู่แค่นี้ครับ วันข้างหน้าก็คิดว่า อ่าถ้าโกโก้ ได้ผลผลิตดีก็ยางตัวนี้ก็อาจจะเอาลงบ้างลงเป็นแถวเป็นแถวไปบ้าง เราจะปลูกโกโก้แซมเข้าเข้าไปใหม่ครับ ก็ตอนนี้มันช่วงเดือนใกล้สิ้นเดือนตุลา กันยาพฤศจิกา ผมว่าต้นเดือนพฤศจิกาอาจจะใส่ ได้ใส่ปุ๋ยอีกสักครั้งหนึ่งประมาณสองเดือนต่อครั้งหนึ่งน่าจะได้นะครับเนาะ หลังจากนั้นช่วงระหว่างนั้นเราก็พ่นฮอร์โมนเข้าไปด้วย ตอนนี้ผมจะพ่นฮอร์โมนก็ประมาณ อ่าสิบห้าวันครั้งครับ สิบห้าวันหนึ่งครั้งพ่นฮอร์โมน แล้วก็ อ่า ใช้ไตรโคโดมาพ่นนี่อาทิตย์ละครั้ง ไตรโคโดมากับ น้ำส้มควันไม้ ไตรโคซาน ครับผม แล้วก็ยาฆ่าแมลงก็ใช้เซเว่นแปดห้า นี่ก็อาทิตย์ละครั้งเหมือนกันครับ ตอนแรกๆนี่ตอนปลูกแรกๆนี่แมลงรบกวนเยอะมากเลย แต่อ่าตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีแล้วครับตอนนี้ครับ อ๋อก็สวนผมก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีข้อ อ่า แนะนำอะไรผมก็แนะนำมาได้นะครับผม ขอบคุณครับ